เงินโอนเข้า สาม กลุ่ม วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้ ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเป็นเบี้ยยังชีพ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่ม ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า กลุ่มที่หนึ่งนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท นะครับ และในส่วนของเงินพิเศษเป็นเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งรัฐบาลนั้นอนุมัติให้ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้ เงินเพิ่มพิเศษในส่วนนี้ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะได้นะครับ ข่าวล่าสุดก็คือเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุ ย้ำนะครับว่าเป็นเงินเพิ่มพิเศษไม่รวมกับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือน อันนั้นท่านได้รับอยู่แล้วในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ ส่วนเงินเพิ่มพิเศษ ซึ่งได้ย้อนหลังเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน หกห้า ที่ผ่านมา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการจัดเตรียมจัดทำการโอนในเรื่องของงบประมาณ ซึ่งคาดว่าจะโอนให้ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นงวดแรก ซึ่งงวดแรกเนี่ยก็จะได้รับไปก่อน สี่ เดือน ก็คือย้อนหลังตั้งแต่เมษาพฤษภา มิถุนา และกรกฎา นะครับ ซึ่งก็จะได้เพิ่มพิเศษตามเกณฑ์อายุของแต่ละคน คูณจำนวน สี่ เดือนย้อนหลัง นะครับ ข่าวบอกว่าคาดว่าจะโอนให้ในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกัน นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นคนละส่วนกับเบี้ยประจำเดือนท่านได้รับอยู่แล้ววันที่ แปด กรกฎาคม ส่วนเงินเพิ่มพิเศษคาดว่าจะได้เพิ่มต่างหากในเดือนกรกฎาคม แต่ยังไม่รู้ว่าได้วันที่เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุก็จะได้ตามเกณฑ์อายุนะครับ ก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้เพิ่มเดือนละ สองร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้เพิ่มเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท และก็จะได้งวดแรกย้อนหลังก็คือ สี่ เดือน ท่านก็ คูณสี่ไป จำนวนเดือนที่ท่านจะได้รับแต่ละคน อย่างเช่นถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท คูณสี่ก็คือจะได้งวดแรก สี่ร้อย บาท ในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นจากทางกระทรวงการคลังและเดี๋ยวนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็คงจะมีการแถลงข่าวแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกสองเดือนก็คือเดือนสิงหากันยาก็เดี๋ยวว่ากันไปตามรอบเดือน อันนี้เป็นเงินรายการที่หนึ่งนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเงินโอนเข้า แปด กรกฎาคมนี้นะครับส่วนเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุยังไม่รู้ว่าเงินโอนเข้าวันที่เท่าไหร่แต่คาดว่าจะโอนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ รายการที่สองที่จะมีเงินโอนเข้าในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้ ก็เป็นเงินเอ่อเงินเบี้ยผู้พิการนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวความพิการก็จะได้รับ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ถ้าเป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับ แปดร้อย บาท นะครับ ก็เงินเข้า แปด กรกฎาคมนี้ และกลุ่มที่สาม รายการที่สาม ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนกรกฎาคม หกร้อย บาทต่อเด็ก หนึ่ง คนนะครับ และก็จะได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงอายุ หก ขวบ ถ้า น้องๆคนไหนที่ได้รับมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือน และอายุเกิน หก ขวบแล้วก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ นะครับ ก็เป็นอันเข้าใจตรงกันนะครับ ได้จนถึง หก ขวบเต็ม ถ้าเลย หก ขวบเต็มไปแล้ว ก็จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนเด็ก ส่วนท่านที่มีบุตรหลานอยู่นะครับ และอายุยังไม่เกิน หก ขวบ อยู่ในครอบครัวรายได้น้อย และยังไม่เคยไปลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็ก ก็สามารถนำบุตรหลานไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาล อบต.หรือว่าสำนักงานเขตในพื้นที่ที่เด็กอยู่จริงกับผู้ปกครอง จะอยู่กับพ่อแม่ ลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายได้หมดนะครับ คือเด็กอยู่กับใครใน พื้นที่ไหนท่านก็ไปลงทะเบียนขอรับเงินในพื้นที่นั้นนะครับก็จะได้เริ่มตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอไปลงทะเบียนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบ สามถึงสี่ เดือนถึงจะได้รับเงินแต่ถ้าได้รับเงินก็จะได้รับเงินย้อนหลังนับตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนครบถ้วนทุกเดือนจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็ม ซึ่งหลักเกณฑ์สำคัญก็คือมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีในครัวเรือนนั้นๆไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลอบต.หรือว่าสำนักงานเขตในพื้นที่ที่เด็กอาศัยอยู่จริงในปัจจุบันกับผู้ปกครอง นะครับจะเป็นพ่อแม่ก็ได้จะเป็นลุงป้าน้าอาก็ได้จะเป็นปู่ย่าตายายก็ได้ นะครับก็ไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กหกร้อยบาทกัน นี่เป็นสามกลุ่มหลักๆที่จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกห้านี้ครับ